ฉันเป็นคริสเตียน อย่างนั้นคริสเตียนควรจะช่วยเหลือคนอื่น เขาควรจะรักคนอื่น เขาควรจะเป็นคนที่มีความสุขสันติสุขความอดทนความสุภาพความดีเกิดผลความอ่อนโยนการบังคับตน คริสเตียนไม่ควรนินทาคนอื่น หรือตัดสินคนอื่น หรือเต็มไปด้วยความขมขื่นเคียดแค้นและถือโทษ และการเป็นคริสเตียนขี้โมโหเป็นคำที่ขัดกันอยู่ในตัว เหตุผลที่ฉันยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าฉันอยากจะให้เป็นประเด็น ผลของพระวิญญาณความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขความอดทนความสุภาพความดีความสัตย์ซื่อความอ่อนโยนซึ่งก็คือความถ่อมใจและการบังคับตน สิ่งที่ฉันตระหนักได้เมื่อนานมาแล้วก็คือผลของพระวิญญาณทั้งหมดนั้นเกิดจากความรัก เห็นไหมความรักเองก็เป็นผลของพระวิญญาณอยู่แล้ว ซึ่งคุณจะไม่มีทางมีสิ่งเหล่านี้ได้เลย ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้จริงอยู่ว่าอาจจะมีบางคนที่เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากพอสมควรอยู่แล้วโดยธรรมชาติสามีของฉันมีความอดทนโดยธรรมชาติมากกว่าฉัน แต่ผลของพระวิญญาณที่แท้จริงออกจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราไม่ได้กำลังพูดถึงลักษณะนิสัยแต่เป็นเรื่องของผลของพระวิญญาณที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆก็เพราะว่าเราได้รับความรักจากพระเจ้าในตัวเราและเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในเราเมื่อพระองค์อยู่ที่ไหนผลของพระองค์ก็อยู่ที่นั่นด้วยนอกจากนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะคงอยู่ได้ด้วยการบังคับตนฉันเลยมองว่าการบังคับตนและความรักเป็นที่กั้นหนังสือตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันเกิดจากความรักแต่ถ้าฉันไม่มีการบังคับตนฉันก็คงจะไม่ถ่อมใจถ้าฉันไม่มีการบังคับตนฉันก็จะไม่มีความเชื่อศรัทธาและยอมแพ้เวลาที่ทุกอย่างเริ่มเป็นเรื่องยากถ้าฉันไม่มีการบังคับตนฉันคงไม่ทำตัวดีหรือสุภาพกับคนอื่นหรืออดทนมากพอและไม่มีสันติสุขแน่เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีเรื่องทำให้ฉันผิดหวังฉันก็จะอารมณ์เสียแล้วก็ระเบิดอารมณ์ออกมา แล้วก็เสียสันติสุขไป ฉันคงไม่มีความชื่นชมยินดีแน่ถ้าฉันไม่มีการบังคับตนเพราะว่าทันทีที่มีเรื่องที่ฉันไม่ชอบเกิดขึ้นฉันก็จะผิดหวังแต่วันนี้ฉันอยากจะพูดกับคุณเรื่องความแตกต่างของของประทานกับผลของพระวิญญาณฉันอยากจะพูดเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพเพราะฉันคิดว่าเราต้องเข้าใจมุมมองของเราในเรื่องของประทานเมื่อเปรียบเทียบกับมุมมองของพระเจ้าเกี่ยวกับของประทานฝ่ายวิญญาณและเราควรจะเข้าใจว่าของประทานนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อแลกมันมาเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อพัฒนาของประทานนั้น ใช่เราต้องฝึกใช้บ่อยๆคือเราต้องฝึกใช้ของประทานแต่ของประทานเป็นสิ่งที่มีผู้หนึ่งมอบให้กับเราแต่การเกิดผลเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีใครมามอบให้กับเรามันต้องฝึกพัฒนามันมาในรูปแบบของเมล็ดเมื่อพระเยซูคริสต์เข้าสถิตอยู่ในเราแต่ทางเดียวที่เราจะพัฒนาผลในฝ่ายวิญญาณได้นั้นคือการที่ให้เราเจอสถานการณ์ต่างๆที่เราจะต้องดึงมันออกมาใช้แล้วก็ใช้อีกเรื่อยๆเอเฟซัสบทที่สี่บอกว่าพระเจ้ามอบของประทานให้ผู้เชื่อให้เป็นอัครทูตผู้เผยพระวจนะผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐศิษยาภิบาลและอาจารย์เหล่านี้เป็นของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับบางคนไม่ใช่ทุกคน หลายคนไม่ได้มีของประทานเหล่านี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำให้คนกลุ่มน้อยนี้ดีกว่าคนอื่นๆพระเจ้ามอบของประทานเหล่านี้ให้เขาเพื่อให้เขาเป็นผู้รับใช้ที่สมบูรณ์แบบที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่และออกไปทำงานรับใช้พระเจ้าพระเจ้าให้ของประทานกับฉันที่จะสอนคุณเพื่อคุณจะได้เข้าใจว่าคุณจะทำยังไง อาเมนไหม และของประทานที่พระเจ้ามอบให้คนอื่นนั้นเราไม่ควรไปอิจฉาเขาเพราะอะไรรู้ไหมพระเจ้ามอบของประทานให้ฉันก็เพื่อพวกคุณทั้งหลาย มันไม่ได้ช่วยฉันเลยมันทำให้ฉันต้องทำงานหนัก แต่มันช่วยคุณพระองค์มอบของประทานให้ฟิลที่จะร้องเพลงและพระองค์มอบของประทานนั้นให้เขาก็เพื่อพวกเราแค่นั่ง <laughs> มันเพราะมากใช่ไหมที่เราได้นั่งฟังคืนนี้ Holy Holy คนที่ได้ของประทานที่จะสอนเด็กเล็กๆคนที่มีของประทานเป็นพยาบาลคนที่มีของประทานเป็นหมอแม้แต่บางคนที่สามารถปีนขึ้นไปบนตึกสูงห้าสิบชั้นใช้ชีวิตกับการทำความสะอาดหน้าต่างตึกนั้นสำหรับฉันนั่นต้องอาศัยของประทานแน่ พระเจ้าทรงน่าอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงให้ของประทานกับเราที่ทำให้เขาสามารถทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้หรือคงจะไม่อยากทำ มัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ด ฉันมีบทเรียนอีกหลายเรื่องจากข้อพระคัมภีร์ สองสาม ข้อถัดไปนี้ที่ฉันอยากจะแบ่งปันกับคุณ สำหรับฉันตรงนี้สอนบทเรียนที่น่าอัศจรรย์มาก มัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบเจ็ด พระองค์ได้ทรงละจากเขาและเสด็จออกจากกรุงไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี ครั้นเวลาเช้าขณะเสด็จกลับไปยังกรุงอีกก็ทรงหมายถึงพระเยซูขณะเสด็จกลับไปยังกรุงอีกก็ทรงหิวพระกยาหารฉันบอกเลยว่าเรากำลังอยู่ในโลกที่หิวโหย และเมื่อทอดพระเนตรไปทรงเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งอยู่ริมทาง ก็ทรงดำเนินเข้าไปใกล้เห็นต้นมะเดื่อนั้นไม่มีผลมีแต่ใบเท่านั้น โดยปกติแล้วต้นมะเดื่อจะออกลูกพร้อมๆกับใบของมัน จึงตรัสกับต้นมะเดื่อนั้นว่าเจ้าจงอย่าผลิผลอีกต่อไปทันใดนั้นต้นมะเดื่อก็เหี่ยวแห้งไป พระเยซูทรงสาปต้นมะเดื่อนั้นเจ้าจงอย่าผลิผลอีกต่อไปฉันอ่านข้อความนี้มาหลายปีแล้วก็รู้สึกสงสารต้นมะเดื่อต้นนั้น ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันคิดว่า อ้าว มันไม่ใช่ความผิดของต้นมะเดื่อเลยที่มันไม่ออกลูก คุณเห็นไหมถ้าคุณสังเกตดีๆว่าตรงนี้หมายถึงอะไรตรงนี้บอกว่าเวลาที่ต้นมะเดื่อออกใบ มันควรจะมีผลอยู่ใต้ใบนั้น ดังนั้นพระเยซูเดินทางมาไกลเมื่อทรงเห็นต้นมะเดื่อ แล้วมันออกใบแล้วพระองค์ทรงหิว พระองค์คาดหวังว่า จะได้กินผลสักหน่อยแต่กลายเป็นว่ามันกำลังหลอกลวง เอาละคริสเตียนหลายคนออกใบเรากลับไปยังยุคของอาดัมเอวาที่พยายามจะเอาใบไม้มาปกปิดความบาปของเรา วู้ฮู้ จอยส์ใบไม้ที่ว่าหมายความว่ายังไง เสื้อยืดคริสเตียน ไม้กางเขนอันใหญ่ ตุ้มหูคู่สวยตุ้มหูไม้กางเขน ฉันเคยติดเข็มกลัดไม้กางเขนอันใหญ่ประมาณนี้ที่กำลังบอกว่าพระเยซูพระเยซูพระเยซู ในขณะเดียวกันฉันก็แข่งกับชายพิการที่แมคโดนัลล์เพื่อจะไปถึงเคาน์เตอร์สุดท้ายที่ว่างอยู่ พระเยซูพระเยซู แล้วฉันก็กำลังอยู่ในระหว่างการสอนชุดที่แปดของเรื่องความรักนี่เป็นเรื่องจริง ฉันไม่ได้แต่งขึ้นเอง ฉันออกใบแต่ไม่มีลูก ที่ฉันอยากจะพูดก็คือเราอาจจะมีสัญลักษณ์บนตัวมากมาย <laughs> ที่ประกาศว่าฉันเป็นคริสเตียนฉันเป็นคริสเตียนเหมือนต้นพีชที่ถือเครื่องกระจายเสียงว่าฉันเป็นต้นพีชอย่างนั้นลูกพีชของเธออยู่ไหนล่ะ ฉันเป็นคริสเตียนฉันเป็นคริสเตียนอย่างนั้นคริสเตียนควรจะช่วยเหลือคนอื่น เขาควรจะรักคนอื่น เขาควรจะเป็นคนที่มีความสุขสันติสุขความอดทนความสุภาพความดีเกิดผลความอ่อนโยนการบังคับตนคริสเตียนไม่ควรนินทาคนอื่น หรือตัดสินคนอื่นหรือเต็มไปด้วยความขมขื่นเครียดแค้นและถือโทษและการเป็นคริสเตียนขี้โมโหเป็นคำที่ขัดกันอยู่ในตัว คริสเตียนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังโกรธแล้วเขาก็มาโบสถ์กับคนที่เขากำลังโกรธอยู่ และก็สงสัยว่าทำไมชีวิตไม่เกิดผล เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าไปยังสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญ เลิกกังวลได้แล้วว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับสิ่งที่คุณทำแล้วก็ให้คุณร่วมมือกับพระเจ้าให้คุณหยั่งรากและยึดมั่นในพระเจ้าให้คุณหยั่งรากและยึดมั่นในความรักของพระเจ้าให้คุณหยั่งรากและยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยให้คุณโตขึ้นไม่ว่าพระองค์จะต้องทำอะไรกับคุณบ้างก็ตามคุณจะต้องอธิษฐานว่าพระเจ้าได้โปรดอย่าให้ลูกต้องรับใช้ต่อหน้าคนอื่นเลยจนกว่าลูกจะโตเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะถวายเกียรติทั้งหมดแด่พระเจ้ากับสิ่งที่ลูกทำ รู้อะไรไหมไม่มีอะไรที่น่ารังเกียจไปมากกว่าคริสเตียนที่ใจร้าย ซึ่งฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้น แล้วก็มีบางคนในคืนนี้ด้วย ไม่ใช่ทุกคนนะ ฉันไม่ได้อยากทำร้ายความรู้สึกของใคร โอเค ฉันจะไม่จี้กับคุณก็แล้วกัน แต่มีบางคนที่ชมทางทีวีอยู่ โลกนี้มีคริสเตียนมากมายที่ไม่ได้ปฏิบัติกับคนอื่นให้ถูกต้อง พวกเขาจะหงุดหงิดง่าย พวกเขา โอ้เพนนี่ ฉันลืม ฉันมีของขวัญให้เธอ มีของขวัญให้เธอ น่ารักใช่ไหมล่ะ โอ้ มาเอาไปสิ มาสิ มาสิ โอ้โห โอ้โห คนเรามันจะตื่นเต้นกับของขวัญใช่ไหมล่ะ วู้ฮู้ มีใครบ้างที่อยากได้ มันถูกห่อไว้อย่างสวยงามใช่ไหมล่ะ <laughs> มันสวยมาก เธอแกะเลยก็ได้นะ แกะต่อหน้าทุกคนเลย เอาเลย เอาเลย <laughs> มันน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ มันถูกห่อไว้อย่างสวยงาม สีก็สวย ริบบิ้นก็เข้ากัน อ่ะ มีอะไรเหรอ อ๋อ คุณอยากได้ของที่อยู่ในนั้นเหรอ คือข้างนอกมันก็ดูสวยดีนะ <laughs> รู้ไหมบางครั้งเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ภายนอกเราดูดีทีเดียว แต่ข้างในไม่มีอะไรเลย คือเมื่อหลายปีที่แล้วเรามีสิ่งที่ ฉันเรียกมันว่าเส้นทางแห่งความเชื่อ หรือเป็นเส้นทางที่เราเดินกับพระเจ้าที่มัน มันเหมือนว้าวตัวโตๆสำหรับเรา ย้อนกลับไปตอนที่ฉันได้รับการสัมผัสจากพระเจ้าในยุคปี เจ็ดสิบ ฉันเป็นคริสเตียนมานานหลายปี แต่เมื่อฉันได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณ มันเหมือนกับ เหมือนเป็นการเปลี่ยนชีวิตสำหรับฉันเลย แต่จากนั้นเมื่อฉันได้รู้ว่า พระเจ้าอยากให้ฉันแสวงหาพระองค์ว่าจริงๆแล้วพระองค์เป็นใคร ไม่ใช่ว่าพระองค์ทำอะไรเพื่อฉันได้บ้าง โอ้ อันนั้นเรื่องใหญ่เลย ถือเป็นการพลิกชีวิตเลยสำหรับฉัน พระองค์ตรัสว่าแสวงหาเราไม่ใช่สิ่งที่เราทำ ถ้าเจ้าแสวงหาเราจริงๆ มือของเราก็เปิดพร้อมเสมอ แต่ถ้าเจ้ามองหาแต่สิ่งที่เราทำได้ เจ้าก็กำลังทำให้เราไม่พอใจ พระเจ้าอยากให้เรารักที่ตัวของพระองค์ไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเรา การที่เรามีพระคริสต์ในชีวิตไม่ใช่การที่เรามีซานตาคลอสฝ่ายวิญญาณมาเขียนรายการบอกคุณว่าทุกวันคุณต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะได้มีความสุข และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับฉัน คือเมื่อฉันได้เรียนรู้แล้วว่าชีวิตภายในของเราสำคัญกับพระเจ้ามากแค่ไหน เห็นไหมเราทุกคนมีชีวิตสองส่วนด้วยกัน เรามีส่วนนี้ที่ให้คนอื่นเห็น แล้วเราก็มีชีวิตอีกส่วนหนึ่ง ชีวิตในจิตใจ ชีวิตในความคิด ในจินตนาการ ในทัศนคติ ในความปรารถนา ฉันไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำต่อหน้าคนอื่นมันสำคัญเลยสักนิด ฉันคิดว่าสิ่งที่เราทำตอนที่ไม่มีใครเห็นมากกว่า และถ้าคุณฝึกทำสิ่งที่ถูกต้องเวลาที่ไม่มีใครเห็นอย่างนั้นพระเจ้าก็ไม่สนใจว่าจะมีคนมองคุณมากมายแค่ไหน และถ้าพระองค์อยากให้คุณได้มาอยู่ในที่สาธารณะพระองค์จะนำคุณมาเอง แต่คุณไม่จำเป็นต้องรับใช้ในที่สาธารณะจนกว่าคุณจะทำสิ่งที่ถูกต้องเวลาที่ไม่มีใครเห็น ข้างหลังประตูที่ปิดลงเกิดอะไรขึ้น หลังประตูนั้นคุณจะไม่มองคนที่มีท่าทีฝ่ายวิญญาณสูงในโบสถ์แต่คุณจะดูว่าเขาปฏิบัติกับคนในครอบครัวยังไงบ้าง ไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นเวลาที่เขาแต่งตัวไปโบสถ์แต่วิธีปฏิบัติของเขากับคนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเขาเลย คนที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเขาเลย คนที่น่ารำคาญสำหรับเขา คุณจะรู้จักเขาได้จากผลของเขา เมื่อไม่นานมานี้มีคนตัดสินฉันวิพากษ์วิจารณ์หลายอย่างเกี่ยวกับจิตวิญญาณของคนที่เป็นผู้นำเขามีความฝันที่เขาคิดว่ามันเป็นคำเตือนจากพระเจ้า เขาคิดว่าเขามองเห็นปัญหา และตอนนี้เขาคิดว่าเขาได้รับการทรงเรียกให้มาเปิดเผยเรื่องของคนนี้ และแก้ไขให้ถูกต้อง ปัญหาเดียวที่เกิดขึ้นก็คือฉันรู้อยู่แล้วว่าชีวิตของคนคนนี้เป็นยังไง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ประเภทที่พระเจ้าจะเรียกให้เขาเป็นคนที่เปิดเผยปัญหาชีวิตของคนอื่นแน่ๆ ฉันไม่เคยเห็นพันธกิจของการจับผิดในพระคัมภีร์เลย ฉันใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที ก็รู้ว่าเขาไม่ได้มีผลที่ดีแน่มันทำให้เกิดการตัดสินสงสัย ความแตกแยก นินทา เหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องหนีให้ห่าง คุณยิ่งต้องหนีให้มันเร็วขึ้นถ้ามันเกิดจากคริสเตียนด้วยกัน แทนที่จะเป็นคนที่ไม่เชื่อ โอ้โห พวกคุณตาโตมากเลยตอนนี้ คุณอาจจะคิดว่าแล้วฉันจะไปคบใครได้ล่ะทีเนี้ยกลุ่มนี้เลย พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ เปาโลบอกกับผู้เชื่อในคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ที่ได้รับของประทานฝ่ายวิญญาณ ท่านบอกว่าด้วยว่าท่านยังเป็นทารกในพระคริสต์ เพราะว่ามีความแตกแยกอิจฉากันและขัดเคืองใจกันขอช่วยฉายหนึ่งโครินธ์ขึ้นบนจอด้วย ฉันอยากให้ดูว่าท่านพูดว่ายังไงบ้าง เพราะมันเยี่ยมมาก ข้าพเจ้าไม่อาจพูดกับท่านเหมือนพูดกับผู้ที่อยู่ฝ่ายวิญญาณแล้วได้แต่ต้องพูดกับท่านเหมือนคนที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง คือมนุษย์ฝ่ายวิญญาณที่ฝ่ายเนื้อหนังมีอิทธิพลเหนือกว่าเหมือนกับท่านเป็นทารกผู้มีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ เพราะว่าท่านยังพูดไม่ได้ขอฉายขึ้นจอสักครู่ก่อนฉันอยากให้คุณเข้าใจตรงนี้แน่นอนพวกเขาพูดได้ แต่สิ่งที่อาจารย์เปาโลหมายถึงก็คือเขาพูดแต่เรื่องไร้สาระ เจ้าตัดสินเจ้านินทาเจ้าพูดทุกเรื่องที่เจ้าไม่ควรพูดออกมาคุณรู้ไหมว่าวิธีหนึ่งที่จะบอกได้ว่าคนนั้นคิดอะไรในใจคือการฟังสิ่งที่เขาพูด ฉันไปยืนพูดฝั่งนี้ก็แล้วกันคนที่เขาปรบมือให้ฉัน วิธีที่เราจะมองผลในชีวิตของเขาได้เร็วที่สุดคือการฟังสิ่งที่เขาพูดตลอดเวลา <laughs> โอ้เงียบจังเลย หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสามข้อสี่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นสิ่งที่อยู่ภายในตัวตนที่อยู่ภายใน เมื่อตัวตนภายในนั้นเป็นคนดีก็จะเป็นสิ่งที่มีค่า มีค่ามาก สำหรับพระเจ้า สิ่งที่อยู่ในใจคุณเป็นยังไงบ้างแรงจูงใจเป็นยังไงพระเจ้าไม่ได้ประทับใจในสิ่งที่เราทำถ้าเราไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจที่ถูกต้อง คุณรู้หรือเปล่า ถ้าคุณจะให้ของขวัญที่ดีที่สุดในโลกแต่คุณให้ด้วยความหวังว่าจะทำให้คนที่เขารับของของคุณนั้นรู้สึกว่าเขาติดหนี้คุณ <laughs> โอ้เราจะไม่ทำแบบนั้น ก็เขาไม่ได้เชิญฉันไปงานปาร์ตี้ด้วยซ้ำทั้งที่ฉันอุตส่าห์ให้ของขวัญวันเกิดกับเขา ใช่เลยเรามักจะหงุดหงิดกับเรื่องแบบนี้ เราสร้างเส้นเชื่อมโยงกันว่า ฉันทำนี่ให้เธอเพราะฉะนั้นเธอติดหนี้ฉันอยู่ฉันก็อยากจะได้รับการปฏิบัติดีๆหลายอย่าง <laughs> ฉันจะบอกคุณว่าอะไรบ้างที่เป็นเรื่องยากสำหรับฉันเวลาที่ฉันให้ของกับใครที่เป็นเรื่องพิเศษสำหรับฉันบางอย่างของฉันที่เป็นสิ่งพิเศษมากสำหรับฉัน แล้วเขาก็กลับเอาไปให้คนอื่นซะ พระเจ้าได้ใช้เรื่องนี้มาสอนฉันว่าถ้าคุณให้เขาไปแล้ว มันก็เป็นของของเขา <laughs> ซึ่งเขาอยากจะทำอะไรกับมันก็ได้ <laughs> ก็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  แต่เห็นไหมเรายังอยากเป็นคนจัดการกับของนั่นอยู่ ฝั่งนี้เขาทำหน้าแปลกๆเดี๋ยวฉันจะไปทางนี้บ้าง แล้วดูว่าฝั่งนี้เขาจะทำหน้ายังไงบ้าง มีใครเห็นด้วยว่าเราควรจะลงมือแบบนี้ว่าเราควรจะตั้งมั่นแล้วก็ศึกษาให้ละเอียดให้ลึก เราจะไม่เอาแต่มาที่นี่ มีความสุขปรบมือโห่ร้องนึกออกไหมกิ๊ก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 ซื้อเสื้อยืดซื้อหนังสือหรือไม่ก็ซื้อดินสอซื้อถ้วยแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ <laughs> ซื้อทุกอย่างที่อยากได้ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่เราจะประกาศความเป็นคริสเตียนแต่เราไม่ควรทำถ้าเราไม่มีผลของพระวิญญาณ ถ้าคุณอยากขับรถเร็วก็เอาสติ๊กเกอร์ออกจากรถไปซะ และถ้าคุณจะไปจอดรถในที่จอดรถของคนพิการแล้วคุณไม่ใช่คนพิการก็แกะรูปปลาออกจากรถซะ และถ้าคุณจะปาดหน้ารถคันอื่นบนไฮเวย์แล้วก็ทำหน้าเกลียดใส่เขาแล้วก็ชูนิ้วให้กับเขา พระเจ้าโปรดเมตตาด้วยฉันจะจำคืนนี้เอาไว้ แรงจูงใจความคิดความปรารถนาทัศนคติผลของพระวิญญาณ ยอห์นบทที่สิบห้า ตัดทิ้ง ฮ่าฮ่าคุณโอดโอยเหรอ คุณคิดว่าฉันเอาพุ่มไม้มาวางบนเวทีทำไมไม่ได้เอามาตกแต่งหรอกนะ ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสองแขนงทุกแขนงในเราพระเยซูตรัสว่า พระองค์ทรงเป็นเถาเราเป็นแขนง แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลที่ไม่เกิดผลพระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสียเล็มออก ทิ้งไปเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็ทรงลิดเพื่อให้ออกผลมากขึ้น แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ทรงตัดทิ้ง ดังนั้นจะเป็นคนดีก็โดนตัดเป็นคนไม่ดีก็โดนตัด มันทำให้ฉันโมโหมากครั้งแรกที่ฉันเข้าใจฉันคิดว่าก็โอเคถ้าฉันไม่เกิดผลอะไรแล้วก็พระองค์ตัดลูกทิ้งลูกเข้าใจอยู่แต่ถ้าลูกทำดีแล้วพระองค์จะตัดลูก แต่เห็นไหมถ้าพระเจ้ามีคนที่พระองค์ทำอะไรกับเขาไม่ได้ ตรงนี้บอกว่าพระองค์ก็ตัดเขาทิ้งไปแต่ถ้าพระองค์มีคนที่พระองค์สามารถทำงานในตัวเขาได้ พระองค์ก็ยังจะตัดกิ่งในชีวิตของคุณอยู่ดีเพื่อว่าคุณจะได้เกิดผลมากขึ้นเจริญเติบโตมีผลที่ดีกว่าเดิมมากเอาล่ะเรามาคุยกันเรื่องการตัดแต่งเรามีอุปกรณ์ช่วยหลายอย่าง ฉันขอแนะนำว่าให้คุณยอมให้พระเจ้าทำงานในตัวคุณกับอันนี้ คุณอาจจะไม่อยากให้พระองค์บี้คุณกับอันนี้แน่ ทีนี้ นี่เป็นสัญลักษณ์ แทนผลของคริสเตียน และนี่เป็นของประทาน วู้ฮู้ดูของประทานฉันสิวู้ฮู้ฉันมีของประทานฉันมีของประทานวู้ฮู้ดูของประทานฉันสิ ดูของประทานฉันสิ นี่ไม่มีผลอะไรอยู่เลยนี่นา โอ้แต่ฉันมีของประทานฉันมีของประทานดูสิดูของประทานของฉันของประทานของฉัน นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทำอะไรบางครั้ง <laughs> พระองค์เริ่มต้นด้วยการเล็ม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า พระองค์เริ่มต้นด้วยการตัดแต่งอีกนิดหน่อยฉันอยากจะเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังสักอย่าง เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีที่แล้วฉันเคยสอนพระคัมภีร์ที่บ้าน แล้วมี ยี่สิบห้า คนทุกสัปดาห์มาที่บ้านของฉันฉันกำลังบอกคุณว่าฉันอยากจะเดินทางไปเทศนาทั่วโลกเหลือเกิน คุณคะฉันมีนิมิตเรื่องนี้ชัดเจนมากฉันอยากจะสอนคนอื่นมากขึ้นมันแทบจะฆ่าฉันได้เลยฉันฉันอยากจะทำใจแทบขาดอยู่แล้ว ฉันมีของประทานพระเจ้าพระองค์ไม่เห็นของประทานของลูกเลยเหรอ โอ้ ฉันเทศนาได้ดีกว่าในทีวีซะอีกของประทานของประทานของประทาน ขอร้องเถอะอย่ามาโกหกกับฉันบางคนกำลังว้าวุ่นใจเพราะว่าคุณมีของประทาน และคุณคิดว่าฉันร้องเพลงเพราะกว่าผู้นำนมัสการที่โบสถ์ซะอีกฉันน่าจะได้เป็นคนนั้นที่อยู่บนเวทีแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เที่ยวไปพูดกับคนอื่นว่าเสียงของเธอแย่ขนาดไหนเพราะว่าคุณอิจฉาเขาอยู่ไง ดังนั้น หลังจากที่สอนพระคัมภีร์มานานห้าปี พระวิญญาณของพระเจ้าก็มาหาฉันบอกว่า <laughs> เราอยากให้เจ้าวางงานสอนพระคัมภีร์นี้ลงดูเถิดเราจะทำสิ่งใหม่ โอ้ฉันตื่นเต้นมากฉันคิดว่านี่ไง ได้เวลาแล้วและตลอดหนึ่งปี ที่พระเจ้าทรงตัดแต่งฉัน และตั้งฉันไว้บนชั้น <laughs> พระองค์ไม่ได้มีปัญหามากเท่ากับฉัน และฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นานหนึ่งปี ฉันน่าจะเอาอุปกรณ์ของฉันมาเองนะฉันว่า ฉันจะปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ชายกันละกันนะ โอ้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างละ เอาละได้ละ นี่ไง ฉันว่าฉันต้องการอันนี้มากกว่า <laughs> ไอ้เจ้าเล็กๆนี่คงไม่ได้ผลกับฉันเท่าไหร่ดังนั้นตลอดทั้งปี ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยมันเป็นปีที่แย่ที่สุดในชีวิต การรับใช้ของฉัน ฉันคิดว่าฉันคงเป็นบ้าไปแล้วพระเจ้าคงจะเสร็จงานของพระองค์แล้วแต่ฉันนั่งตรงนี้บอกคุณได้เลยว่านั่นเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย ทำไมรู้ไหม เพราะฉันมีปัญหาเรื่องนิสัยบางอย่าง ที่ต้องแก้ไข ที่มันจะไม่ถูกแก้ไขเลยถ้าฉันยังออกไปข้างนอกยุ่งอยู่กับการรับใช้ของประทานของตัวเอง ได้ยินไหม ฉันจะบอกว่าเมื่อจบปีนั้นแล้วฉันจะบอกคุณว่าฉันได้อะไรบ้าง ฉันรู้ว่าฉันได้รับการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิต ฉันรู้ว่าฉันอาจจะไม่เหมือนใครแต่ฉันไม่ได้เป็นตัวประหลาด ฉันรู้ว่าตัวเองเป็นใครในพระเจ้าฉันจะเผชิญหน้ากับมารซาตานฉันจะก้าวไปข้างหน้าและทำทุกอย่างที่พระองค์อยากให้ฉันทำและฉันจะไม่ใช้ชีวิตด้วยการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น รู้ไหมของประทานและความสามารถที่พระเจ้าประทานให้กับเราที่เราเรียกว่าของประทานไม่ได้เป็นสิ่งที่บอกให้โลกรู้ว่าเราเป็นใครหรือเราเป็นคนยังไงแต่ผลของเราจะเป็นตัวบอกมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบสอนเราว่าเราจะรู้จักเขาได้ด้วยผลของเขาเรามักจะชอบพูดถึงของประทานที่พระเจ้ามอบให้เราว่าเราทำอะไรได้บ้างบางคนร้องเพลงบางคนวาดรูปบางคนทำอย่างอื่นแต่จริงๆแล้วเราต้องศึกษามากขึ้นเรื่องผลของพระวิญญาณความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขความสุภาพความดีความถ่อมใจการบังคับตนอะไรทำนองนั้นฉันอยากหนุนใจให้คุณศึกษาพระคัมภีร์อย่างละเอียดกับฉันในเรื่องของผลของพระวิญญาณ
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด แปด หนึ่ง
คุณมีความหมายกับพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์ มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ เจ เอ็ม เอ็ม ไทยแลนด์ ดอท เน็ต ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์